วันนี้ห้ามพลาดครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาแจกสูตรกล้วยทอดหรือว่ากล้วยแขกครับ สูตรนี้ง่ายมากครับ เพราะว่าวันนี้เราจะใช้แป้งเดียวครับ ไม่ยุ่งยาก แค่มีแป้งเดียวก็สามารถทำกล้วยแขกออกมาสวยกรอบๆนะครับ ไม่อมน้ำมันน่าทานแบบนี้นะครับ สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยครับ ใครที่ทอดกล้วยแขกออกมาไม่กรอบไม่อร่อย เดี๋ยวเรามาลองสูตรนี้กันครับ มาดูส่วนผสมของแป้งครับ แป้งเดียวที่เราจะใช้ในวันนี้ก็เป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ น้ำหนัก สามร้อย กรัมครับผม แล้วก็ตามด้วยกากมะพร้าวนะครับ ใช้เป็นกากมะพร้าวก็ได้หรือว่ามะพร้าวยังไม่ได้คั้นน้ำกะทิก็ได้ครับผม อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ ตามด้วยงาขาวครับ อีก เจ็ดสิบ กรัมครับ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทรายขาวครับ อีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับผม เกลือป่นครับ หนึ่งช้อนชาครับ ผงฟูอีก สองช้อนชานะครับ อันนี้จะช่วยให้กรอบอร่อยน่าทานนะครับ ตามด้วยน้ำปูนใส สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ จะช่วยให้แป้งนั้นกรอบนานนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกะทิครับผมอีก หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ จากนั้นก็ทำการผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับผม กล้วยที่เราจะใช้ทอดนะครับ ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับ ผมเลือกกล้วยที่ยังห่ามอยู่นะครับ อย่าให้สุกเกินไปนะครับ อันนี้ค่อนข้างสุกมากไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังทอดได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นกล้วยห่ามติดเขียวนิดนึงจะดีมากเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปอกกล้วยครับ หั่นเป็นสามส่วนแบบนี้นะครับผมใส่ลงไปครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันเลยนะครับ วิธีการทอดครับ เราจะใช้ไฟค่อนข้างอ่อนก่อนนะครับ แต่น้ำมันต้องร้อนนะครับ ก่อนที่จะนำกล้วยลงทอดนะครับ วิธีการชุบก็ถ้าชอบแป้งมากก็ชุบหนาๆได้ ถ้าชอบแป้งน้อยก็สลัดสลัดออกก่อนนะครับ ชุบทีละชิ้นใส่ลงไปทีละชิ้นนะครับผม ไฟเราอย่าใช้ไฟแรงมากนะครับ ในช่วงแรกเพราะว่าเรามีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่นะครับ ถ้าไฟแรงมากเนี่ยจะไหม้ก่อนด้านในจะสุกนะครับผม ถ้ามีเศษแป้งออกมาแบบนี้ก็ใช้กระชอนตักออกบ้างนะครับ ระหว่างการทอดเราก็ค่อยๆคนค่อยๆกลับ กล้วยทอดของเราให้ทุกส่วนนะครับ สุกเสมอกันนะครับผม เอาละครับแบบนี้ก็สีใช้ได้แล้วนะครับ แบบนี้ก็สวยเลยนะครับ สีสวยน่าทานครับ เคล็ดลับในการที่เราจะทอดไม่ให้อมน้ำมันนะครับ ช่วงท้ายเนี่ยเราสามารถเร่งไฟขึ้นมานิดนึงได้นะครับ การเร่งไฟตอนท้ายแล้วก็ตักขึ้นเนี่ยจะทำให้ไม่อมน้ำมัน น้ำมันจะไม่ตกค้างในชิ้นของกล้วยแขกของเรานะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยนะครับผม สีสวยงามมากๆครับผม น่าทานมากๆเลยนะครับ ใส่กระชอนนะครับ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ จากนั้นก็มาทอดกระทะต่อไปเลยนะครับผม เนี่ยครับทอดไม่นานนะครับ ใช้เวลาทอดแป๊บเดียวก็ออกมาสีเหลืองทองสวยแบบนี้เลยนะครับ พอสีประมาณนี้ครับ เราก็จะเร่งไฟขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำมันนั้นร้อนจัดครับผม เร่งสักพักเดียวนะครับ ไม่ต้องนานเดี๋ยวจะไหม้เกินนะครับ แล้วก็ใช้กระชอนนั้นตักขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็นใบเตยลงไปด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เอาละครับ สีสวยมากๆเลยครับผม เนี่ยครับ ใครๆก็ทอดได้ครับ สูตรนี้ทำง่ายด้วยนะครับ ตักขึ้นมาเลยครับ กรอบน่าทานมากๆนะครับ สังเกตแล้วก็ฟังเสียงกรอบนะครับ ชัดเจนมากกรอบมากๆนะครับ เอาละครับ สูตรกล้วยทอด สูตรแป้งเดียวของเรานะครับ ปกติแล้วสูตรกล้วยทอดเนี่ยจะมีแป้งหลายอย่างผสมกันนะครับ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ แป้งสาลีอเนกประสงค์ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราใช้เป็นแป้งเดียวแป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีส่วนประกอบอีกเล็กน้อยนะครับ ออกมากรอบอร่อยเหมือนกันนะครับ สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยครับ ไม่หวงสูตรนำไปใช้กันได้เลยครับผม วันนี้โชคดีมีความสุขนะครับ ทุกท่านพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ